สวัสดีทุกคนนี้ต้อนรับเข้าสู่ช่อง myyouis นะคะวันนี้หยกจะมาทดลองที่ชื่อว่าจะเป็นยังไงถ้าเราอะให้ยากูซ่าต่อยตัวเราแล้วคุณตำรวจจะมาช่วยเราไหมเพราะเราจะต่อยตรงหน้าสถานีตำรวจแหละให้มันมาต่อยเราเลยอะ รอป่ะถ้าพร้อมแล้วไปรับชมในจุดจบตอนแรกกันเลยให้มันต่อยเราไปเลยนะทุกคนปล่อยมันปล่อยมันเออ กูว่าคุณตำรวจเอาแล้วคุณคุณตำรวจเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว เฮ้อเก่งมากคุณตำรวจ แล้วคุณตำรวจก็จะโดนเนี่ยแบบนี้คุณตำรวจก็มาทำร้ายเรานะคะเนี่ยมันจะมาทำร้ายเราเลยมันจะมาทำร้ายของไอยากุซ่าแทนมันนะทุกคนโอ้ขอบคุณมากขอบคุณมากแล้วนะ เอ๊ะโดนแม่บ้านด้วย โอ้ทุกคนเขากำลังคุณตำรวจก็จะเกิดปัญหาแล้วค่ะคือว่าเมื่อกี้เราโดนต่อยใช่ไหมไอยากุซ่ามัน กูไม่ <laughs> ยากุซ่าตายแล้วแต่เหลือไอ้พวกมันอีก เฮ้ย เฮ้ย แต่ว่ายังเหลือมันอยู่นะอีสามตัวหนึ่งตัวแล้วสุดท้ายอ่ะช่วยกูด้วย เราต้องโดนต่อยไปเรื่อยๆนะทุกคนจนกว่ามันจะสนใจนะเพราะว่าเราก็สามารถทำอะไรกับมันได้แต่คุณตำรวจมันไม่คิดแล้วว่าเราอยู่ตรงนี้อ่ะอ่ะให้มันเราเลยเอาเลยค่ะฉันพัดค่ะ ช่วยด้วยค่ะ แล้วก็มาศึกทะเลาะกันในขณะนี้ แล้วกูโดนไหมอ่ะไอ้เหี้ย โอ้โหอีเหี้ยโคตรส้นตีนมาก <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นใหม่กันค่ะทุกคนคือว่ามันมันพลาดนะทุกคนเดี๋ยวหยกขอไปตามยากุซ่าเล่นใหม่นะคะสักครู่นะคือหยกจะบอกว่าเราห้ามต่อยมันกลับมันกลับเด็ดขาดเลยนะทุกคนคือว่าจะหยก <laughs> เลยนะ เออเราห้ามต่อยกลับไม่อย่างนั้นเราจะโดนด้วยนะถ้าเราไม่อยากโดนเราก็ต้องโดนต่อยอะทุกคนถ้าเราอะไม่อยากโดนแบบว่าไม่อยากโดนแบบว่าไม่ได้โดนคุณตำรวจยิงอะเราก็ห้ามต่อยกับคุณตำรวจค่ะคือว่าเราอะต้องอยู่ในสถานการณ์นั้นใช่ไหมคือว่ายากุซ่ามันจะต่อยเรา เราก็ปล่อยให้มันต่อยไปเลยค่ะทุกคนเพราะว่าคุณตำรวจเราก็สามารถช่วยได้อยู่แล้วเราก็ปล่อยให้มันต่อยกันเองเลยค่ะ เอาอย่างนี้ดีกว่าเดี๋ยวหยกไปตามคุณตำรวจมาทุกๆคนเลยค่ะเพื่อไปจัดการนะ ถ้าตอนนี้มันยังไม่มีเวลาก็ช่างมันค่ะทุกคนยังมัน <laughs> โอเคไปกันเลย หยกก็ขอโทษกับคำหยาบด้วยนะเพราะว่าคำหยาบอะหยกติดปล่อยบ้ามันหยุดไม่ได้สักครั้งเลยหยกก็เลยคิดอะไรดีๆออกแล้วหยกก็เลยจะตามยากุซ่ามาอีกครั้งหนึ่งนะคะเพื่อจะมาแก้ไขมันอีกรอบหนึ่งนะ ให้แบบว่ามันอะต้องตามเป็นฝูงเลยนะนี่สมมติดิหยกจะตามให้มันหลายคนเลยนะคือเราต้องใช้วิธีแบบเซ็กเซออฟนะคะเซ็กเซออฟแล้วก็ให้มันมาค่ะแล้วก็บินขึ้นเลยบินขึ้นฟ้านะคะ <laughs> แล้วเราก็จะใช้ทางลัดนะคะทางลัดคือเราจะต้องหาทางลัดเพื่อจะเข้าไปในยากุซ่าให้ได้เพราะว่าหยกไม่อยากจัดการมันเพราะหยกไม่มีพลังวิเศษค่ะหยกก็ต้องรอให้มันจะเข้าชาร์จเราเอาเอานะให้มันเราก็พามันออนบนเราก็วนไปอีกทางนึงนะเนี่ย บนข้างบนขึ้นที่สูงค่ะที่สวนยากุซ่าเลย <laughs> แต่ยังไงมันก็ไม่รู้มันจะขึ้นยังไงนะหยกก็ต้องรีบบินขึ้นนะรีบบินเดี๋ยวนี้เลยเดี๋ยวนี้เลย <laughs> ด่วนจีเลยค่ะด่วนจีแล้วหยกก็ได้อยู่ในสบายใจ <laughs> คือเราบินขึ้นมาได้ด้วยนะ หยกโอ้โหพวกนี้มันชักจะวิ่งไวเหลือเกินแล้วเนี่ย <laughs> คือหยกต้องพยายามหาทางลัดนะคะเพื่อให้ไอยากุซ่ามันไปอีกทางนึงค่ะทุกคนเพราะไม่อย่างนั้นอ่ะมันก็จะเข้าไปในฐานลับของมันได้นะคือหยกไม่สามารถทำอะไรกับมันได้เพราะหยกก็ต้องหาทางลัดนะแต่ว่าตอนนี้มันมันเปลี่ยนแปลงความสนใจแล้วใช่ไหมดูดิมันจะเปลี่ยนแปลงความสนใจของเราไปเราก็เข้าไปชาร์จอีกครั้งค่ะ <laughs> มันจะสงสัยอีกไหมอ่ะมันไม่ค่อยมันไม่สนใจแล้วถ้าวิธีของหยกต่อไปก็คือ มันต้องเอาปืนค่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวหยกขอไปที่กด เบสบายหรือกด อี จี ดี เอายากุซ่าออกก่อนนะทุกคนแล้วเราค่อยจะไปหยิบหยิบอะไรมาก็ได้ที่เร็วๆเดี๋ยวนะหยิบปืนนะเพราะว่าข้างในอ่ะคนมันไม่อยู่ เรารีบหยิบปืนเรารีบออกมานะคะหรือว่าตอนนี้มันไม่อยู่ไงมันไอยากุซ่าหยกติ๊กมันออกอยู่มันไม่หามันหายค่ะทุกคน คือเรามีอาวุธอยู่ที่ตัวใช่ไหมแล้วหยกไม่อยากจะฆ่าไงหยกก็จะรู้ตอนจบว่ายากุซ่ามันจะเป็นยังไงเพราะว่าหยกอยากเห็นว่าถ้าสมมติว่าหยกอยากทดลองกันนึงว่าถ้าสมมติว่าเราอะโดนต่อยยากุซ่าคุณตำรวจจะช่วยเราไหมนะคะเพราะว่า หยกยังไม่รู้เทคนิคนี้เลยขนาดโดนต่อยยังโดนเลเซอร์จิตเลยนะเราแล้วหยกจะบอกให้คำหนึ่งเลยนะห้ามต่อยกลับค่ะต่อยกลับคือเลือดคือเราจะโดนอีเราโดนเองนะทุกคน เราต้องรอมันต่อยเอานะถ้าหยกจะให้มันโดนต่อยทุกคนเลยนะเพราะว่าแต่ระวังหยกเลือดลดนะระวังเลือดลดนะทุกคนเพราะว่ามันเลือดลดได้นะ หยกก็เลยหาวิธีเพื่อฟื้นเลือดให้ได้หยกก็เลยไปเอาคาถาของบาโบมานะไอไอเกเนโกอะแต่หยกจะโดนครั้งหนึ่งพอนะเพราะว่าตอนนี้หยกยังไม่โดนอะไรเลยนะคะก็แสดงว่าเราก็หยกก็เลยแอบเอาอาวุธออกมานะ <laughs> แล้วก็ยิงมันก่อนนะให้มันตามเรามาค่านี้จบค่ะ <laughs> จากนั้นเราก็กด ตั้งค่ามันกลับมานะเออแต่มันไม่สนใจแล้วนะหยกก็ขอยิงเลยก็ได้กันนะ ถ้ามันไม่สนใจฉันฉันก็ขอยิงแทนเลยก็แล้วกัน ฉันหน้าตาไม่ดีแต่ฉันก็มีหัวใจหัวใจอย่างฉันให้เธอไปจนหมดแต่ชีวิตตอนนี้ไม่เพียงแค่เธอเท่านั้นโปรดอย่าทิ้งความกันทำไมใจ <laughs> ฟื้นเลยฟื้นฟื้น <laughs> ฟื้นเพลงฟื้นเพลง โอเคหยกก็จะรีบบินโบยนะคะโบยบิน <laughs> รีบไปหาคุณตำรวจเลยค่ะทุกคนเพราะว่าเราจะอยากดูจนจบไป เพราะอยากรู้ว่าถ้าเราว่าห้ามต่อยกลับคืนนะทุกคนถ้าเราต่อยกลับคืนแสดงว่าเราจะโดนเองนะทุกคนโดนเองพร้อมกับไอยากุซ่าเลย หยก ตำรวจคุณตำรวจช่วยด้วยมียากุซ่าตามหนู เอ้ย คือเราไปถือปืนที่คุณตำรวจเห็นไง ตอนนี้ยากุซ่ามันไม่มาถึงนะถ้าเราโดนต่อยแสดงว่าไอ้พวกนั้นมันจะมาแล้วอ่ะรอมันมา เพราะคุณตำรวจทั้งสองคนนี้มันเป็นคุณช่วยสถานการณ์ในคุมช่วยสถานการณ์ต่างๆไง คุณตำรวจทั้งสองคนโอ้โหคุณตำรวจข้างนอกสบายใจเลย <laughs> ระหว่างต่อไปเราก็รอมันมานะทุกคนรอมันมาพอเวลาเราโดนต่อยปุ๊บอะพอเวลาสมมติว่าในเกมซากุระพอเราแบบไปต่อยใครอะมันก็จะโดนเราก็จะโดนคุณตำรวจแสงเลเซอร์ยิงใส่หรือว่าโดนปืนยิงนะคะทุกคน <laughs> หรือว่าทุกคนจะเห็นชัดๆคือแสงเลเซอร์ค่ะทุกคน หรืออย่างอื่นนะทุกคนหยกว่า แต่หากว่าเราอะถ้าเป็นเราอะโดนโดนเองอะจะเป็นยังไงหยกก็รอให้มันมากันหมดแล้วอย่าเพิ่งทำอะไรกับมันนะทุกคนเราก็รอให้มันมาให้หมดนะแล้วเราค่อยจะเอาทีเดียวนะทุกคนเพราะว่า หยกจะรอให้มันเล็งแบบแลมแลมมาให้หมดก่อนนะเออเอออีนี่ไปยืนอะไรตรงนั้นโอ้อีนี่เออ คือมันจะสนใจเรานะรอให้คุณไอ้มันอ่ะมันมาให้หมดก่อนนะแล้วเราค่อยจะทำอะไรกับมันสักอย่างหนึ่งอะ รอมันมาค่ะทุกคนรอมันมาโอเคต้องมาให้หมดนะทุกคนแล้วเราเวลาเราจะได้โดนทีเดียวไงเราไม่ต้องต้องต้องโดนหลายครั้งไงเพราะว่าโดนหนึ่งครั้งเท่ากับไม่เป็นไรแต่ถ้าโดนอีกหนึ่งครั้งโมโหเลยนะทุกคนคือว่า คือหยกก็ไอพวกยากุซ่าไอพวกเนี้ยเดินมาช้าค่ะทุกคนไอพวกอยู่ด้านหลังอะแต่ไอพวกสองตัวนั้นอะ มันมาไวไงไอพวกนั้นอะนี่เราก็ล่อมันให้มาให้หมดเลยมันจะได้โดนทีเดียวค่ะทุกคนเพราะว่าขี้เกียจขี้เกียจให้มันแบบ หยกขี้เกียจให้มันโดนเลยโอเคเราก็รอล่อล่อมันมาทั้งหมดเลยเราก็สวนทางลัดเลยค่ะทางลัดต้องมาค่ะทางลัดทางลัดเกมไปเนี่ยหยกต้องเก่งอยู่แล้วแล้วจากนั้นเราก็ปลอดภัยค่ะ คุณตำรวจค่ะ เออ มันมาแล้วค่ะช่วยหนูด้วยแก แล้วมันก็จะไปต่อยกับเรานะคือมันจะเราห้ามขืนอะไรทั้งนั้นให้เราโดนเองเลยนะทุกคนพยายามโดนเองนะถ้าเราอะโดนเองนะเราจะไม่เป็นไรเลยนะเราต้องโดนเองนะทุกคนถ้าเราหากเราไม่โดนเองเราจะต้องต่อยเราจะต้องโดนต่อยหลายรอบนะคะมันจะเสียเวลา <laughs> ก็รอให้มันมาให้หมดเลยค่ะทุกคนหยกขี้เกียจแล้วก็ปล่อยให้มันทำอะไรเล็มๆไปเล็มๆไปหยกก็รอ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 มันเยอะ มาแล้วค่ะตัวที่สองมาแล้วค่ะตัวที่สามพอไอ้สองตัวนี้มันตื่นไปตัวที่สี่ก็มาแล้วจ้าให้มันมาให้เยอะๆเลยนะทุกคนเออหยกกลายเป็นแซสจุกจุกครับจุกเออ จุกไปมานะแล้วก็รอให้มันมาให้หมดนะแล้วหยกก็ค่อยจะเล็งเล็งเอานะโอ้โหอันนี้มาเป็นฝูงเลยฮิฮิอ่ะทำไมมันเยอะจัง <laughs> ขอโทษกับคำด้วยนะเพราะว่าหยกก็พยายามอยู่มันไม่สำเร็จสักที <laughs> นี่มันก็มาหมดแล้วนะหยกไอตัวนี้มันวิ่งช้าไปนะเนี่ยไอนี่ หยกก็สวนสวนครับสวนสวนเออ แต่ว่าใครเนี่ยเป็นคนคิดในเกมนี้อ่าหยกจากนั้นเราก็รอให้มันมาลุมมันหมดเลยนะลุมลุมลุมค่ะลุมเออถ้ามันมาหมดแล้วเราก็ลงไปหายากุซ่าได้เลยลงไปหาคุณตำรวจได้เลยพูดผิดพูดผิด <laughs> ลงไปหาคุณตำรวจได้เลยมันจะมาเล็งเราเนี่ยรอมันนะรอมันนะมันต่อยเราแล้วนี่แล้วคุณตำรวจก็จะเริ่มลุยค่ะทุกคนแล้วจากนั้นเราก็บินบินหนีค่ะบินหนีบินหนี นี่ค่ะคุณตำรวจมันก็จะจัดการนะทุกคนดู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 เออ เฮ้ย <laughs> ฮาดีนะทุกคนแต่มันต่อยแค่เนี้ย แต่เนี่ยมันกำลังศึกต่อยกันแถวนี้อยู่นะ มันเริ่มเอาคุณตำรวจแล้วนะมันเริ่มเอาคุณตำรวจแล้วนะ ตัวบอกเราโอ้โหคุณตำรวจไม่นะคุณตำรวจจะตายไหมอ่ะ ไม่นะคุณตำรวจท่านนั้นตายแล้วค่ะโอ้ตายแล้ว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 แต่ครูคน ใครแม่งมาบิน แต่ตอนนี้รถคุณตำรวจเขาบอกว่า Other police at coming solution คืออะไรหรอ อ๋อ กองทัพคุณตำรวจจะมาช่วยเราค่ะทุกคนอ๋อ เฮ้ยแล้วโหทุกคน พอคุณตำรวจทั้งสองคนตายนะคะรถคุณตำรวจนี่จะมาแทนที่นะดูดิโอ้ยมาสองตัวเลยหยกนึกว่าแมลงมันมาบินหูในที่รถตำรวจค่ะทุกคน <laughs> หยกนึกว่าแมลงมาบินหูนะ คุณตำรวจมาลังลมเราอยู่นะแต่แต่ว่าคุณตำรวจไม่ทำอะไรเราค่ะพอเวลาคุณตำรวจทั้งสองท่านตายรถคุณตำรวจจะมาแทนที่ค่ะทุกคนโอ้ มาสะมาสองคันเลยนะเนี่ยโห แล้วก็คุณตำรวจอีกสองท่านเกิดใหม่หู เฮียทำไมคุณตำรวจทั้งสามมาเยอะจังเลย <laughs> โอ้มันจะมา โอ้ดูหยกนึกว่าแมลงมันมาบินใส่หูซะอยู่อีก <laughs> เฮ้ยหยกเพิ่งรู้นะเนี่ยว่าถ้าเราอะ คุณตำรวจอะก็จะมาจัดการไอ้พวกนั้นนะคะเพราะว่ามันมียากูซ่าอะไรเอ้ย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 ยากูซ่า โอ้ยน้องหูหยกมากเลยตอนนี้หยกขอหลีลงหน่อยนะไม่ไหวแล้วมันหูหยกมากพอเวลาคุณตำรวจสองท่านตายแล้วมันไอคนนั้นมันจะแทนที่แทนนะ คุณตำรวจคุณท่านเป็นอะไรคะคุณท่านคุณตำรวจท่านเป็นอะไร <laughs> ตอนนี้คุณตำรวจเกิดปัญหาแล้วนะคะคุณตำรวจโดนรถเองค่ะ <laughs> คือมันต่อยกันเองเหรอหยกไม่เข้าใจ <laughs> อะ วบอกว่าไว้ชิคอัพเอออะไรอะ เหมือนมันไม่ได้โดนต่อยแล้วนะมันโดนชนมากกว่าแล้วเมื่อกี้ไอ้คุณตำรวจสองท่านลำลำอ่ะหัวหน้ามันตายแล้วไงแล้วมันก็มาใหม่ค่ะทุกคนมาใหม่โอ้มาสี่ตัวเลยสี่คน อายมาสี่คน <laughs> เหมือนเพลงนี้เลย <laughs> มาสี่คนอายมาสี่คน <laughs> และทุกคนก็ต่างกันลอยตีรถคุณตำรวจ <laughs> คือว่าหยกหยกไม่ได้โดนโดนยากุซ่าตีแล้ว พวกมันนะ <laughs> โคตรฮาเลย <laughs> คือรถคุณตำรวจมันตีกันเองไง ระหว่างรอหยกก็จะมาดูสถานการณ์ในการยืนรอตรงนี้ค่ะทุกคนรอรอไปไปรอไปไปเพราะว่าพวกมันไม่ตีเราค่ะแต่เอ้ยเอ้ยอีทำไมมันตีกันเองอ่ะ ขอถามคนสร้างเถอะตีกันเองเพื่ออะไร <laughs> เป็นแบบเสียงแล้วก็หมดคันหูคันตามากเลยหนวกหูมากเลยแล้วคุณตำรวจมาตีเลยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณตำรวจตีรถทำไมอ่ะดีเบื่อ สี่คนอายมาสี่คน <laughs> ตายหมดแล้วจ้า ส่วนหยกดูดูดิยากูซ่ามันไม่ได้ตามเราแล้วว่ะทุกคนดูดิ มันยืนยืนอยู่ที่แล้วว่ะแล้วมันไม่ได้ตามเราเลยดูดิแต่คุณตำรวจมันตีอ่ะ <laughs> คือเมื่อกี้คุณตำรวจมาไอ้มาสี่คนแล้วคุณตำรวจก็มาด้วยจ้าโหกลายเป็นขบวนเกิดเหตุกันแล้วค่ะ <laughs> คือหยกไม่รู้อธิบายกับเรื่องนี้ยังไงแล้วเนี่ย <laughs> คือคุณตำรวจอะพอเวลาเราโดนใช่ไหมยากูซ่ามันก็จะ โดนคุณตำรวจตีพอถ้าหลังจากนั้นคุณตำรวจสองคนตายใช่ไหมรถคุณตำรวจจะมาแทนที่ไงแล้วก็มีคุณตำรวจทั้งสี่คนมาช่วยนะทุกคนแต่ว่าไอ้ท่านเนี้ยมันอยู่มันเหลือสตอก อีนี่ทำไมตีไม่โดน หยกไม่ทราบว่าหยกจะตีกันเองทำไมอ่ะดูดูยากุซ่าดิมันยืนนิ่งกันแล้วอ่ะมันไม่ตามเราแล้วอ่ะเฮ้ยในที่สุด ฮ่าฮ่าฮ่าคอยลงหน่อยแต่ว่าคุณตำรวจตีกันเองอ่ะ เมื่อกี้มันหยุดจะพักเรามันจะทำอะไรอ่ะ หยกก็ไม่ทำอะไรนะเอ้ยยากุซ่าแบบ ยากุซ่าโดนรถ เรามาดูยากุซ่ากันนะยากุซ่ามันไม่ได้ตามแล้วแต่ยากุซ่ามันจะเล็งเราเอาค่ะทุกคน แล้วก็มาช่วยตีด้วยนะโหมาตีคุณตำรวจด้วย คือว่ามันเกิดปัญหายิ่งใหญ่แล้วคุณตำรวจมันไม่สามารถช่วยเราได้นะแต่ว่าหยกว่าคุณตำรวจท่านใหม่อาจจะเกิดใหม่ก็ได้นะ หยกขอไปดูคุณตำรวจสถานที่อื่นบ้างนะโอ้โหตุยอ่ะเอ้ย หยก โอ้คุณตำรวจบางท่านเริ่มตายแล้วค่ะทุกคนไม่นะแล้วแบบนี้หยกจะทำยังไงดีอะทุกคนมันตายกันหมดแล้วว่ะแล้วแบบนี้หยกก็จะไม่สามารถช่วยมันได้นะอยากแต่ว่าหยกมาทดสอบไปทีเดียวนะว่าถ้าคุณตำรวจอะปะทะกับไอยากุซ่าล่ะ ยูงั้นหยกไปทดลองอีกอันนึงเลยอะมาทดลองกันสองอันเลยนะแต่ว่าเดียวกันนะเดียวกันอยู่ทดลองเดียวกันแต่ว่าคุณตำรวจบักค่ะคุณตำรวจบักเอ้ย <laughs> คุณตำรวจบักเออ คือน้องหยกนึกว่าแมลงวันมาบินหูหยก แมลงวันมาดินหูหยกซะอีกนะเนี่ยเออแต่ที่แท้ คุณตำรวจคุณตำรวจเป็นไรบ้างคะเยี่ยมเยี่ยมเนาะ ตอนนี้หยกไม่รู้ว่ามันจะมีสถานการณ์ใดอีกนะคะเพราะว่าเมื่อกี้หยกโดนตีไปแล้วแล้วพวกมันก็พยายามตีแล้วคุณตำรวจทางท่านเริ่มตายกันแล้วค่ะแล้วเผื่อบางแต่ว่าบางท่านแบบก็มาขบวนใหม่นะทุกคนเออ แต่ตำรวจท่านนี้บักไปแล้วคุณตำรวจส่วนไอยากูซ่ามันก็ตีรถคุณตำรวจค่ะ <laughs> ทำไมมันโคตรเกเรขนาดนี้แต่ยากูซ่าก็ตายไปนะเมื่อกี้มันมีเจ็ดตัวแต่ว่ามันตายไปสองตัวอ๋อแต่ว่าคุณตำรวจอะไม่โกรธไม่โกรธเราเพราะว่าเราอะเป็นตัวผิดค่ะทุกคนเพราะเราไม่ได้เป็นตัวผิดแต่เราอะโดนตัวตัวตัวโดนค่ะก็คือเราตัวตัวโดนคือเราโดนตัวตีนะทุกคน <laughs> โดนโดนยากูซ่าตีนะหรือตัวต่อยนั่นแหละแต่ว่าความประเด็นคือยากูซ่ามาทำอะไรตรงนี้ <laughs> โอ้แต่หยกอะระหว่างหยกหยกก็ชิลนะคะชิลเดินค่ะชิลเดิน คือมันจะมาอะไรอีกไหมนอกจากนี้ <laughs> คือคุณตำรวจมันไม่สู้ต่อคือจบแล้วจบเลยคุณตำรวจอะ <laughs> เออจริงว่ะจบแล้วจบเลย <laughs> จบตอนนี้ก็เกิดสี่กันแล้วนะส่วนหยกก็วิ่งหนีไอยากุซ่าอยู่นะห้าตัวแต่ว่าไอหนึ่งตัวมันต่อยอยู่แต่ไอสี่ตัวมันโกรธเราอยู่อ๋อ แต่ตอนนี้มันโดนเองแล้วค่ะเออ ตอนนี้หยกเริ่มภาพค้างอะนะทุกคนโอ้ตายแล้ว อ้าวคุณตำรวจไม่ลุยต่อเลยเหรอคะคุณตำรวจ เขาบอกว่าไว้อยู่จุ้ยไม่ได้ทำอะไรเลยนะหยกไม่ได้ทำอะไรไอ้ยากุซ่าเลยนะหยกผิดเองนะ <laughs> แต่ตอนนี้คุณตำรวจเหลือเลือดครึ่งหลอดแล้วแต่ตอนนี้หยกต้องการความช่วยเหลือคือหยกต้องการน้อง Leather Girl มาช่วยหยกค่ะทุกคนตอนนี้ Leather Girl มันหยกก็เลยจะต้องยืนบนนี้นะคะเพื่อรอความช่วยเหลือนะทุกคนหยกจะรอ Leather Girl มานะทุกคน หยกก็จะให้ Leather Girl อ่ะมาช่วยเพิ่มเลือดให้กับให้กับหยกหน่อยนะคะทุกคนเพราะว่าตอนนี้ตัวหยกเลือดลดแล้วอ่ะหยกไม่สามารถทำอะไรได้แล้วอ่ะหยกก็เลยตามน้อง Leather Girl มาช่วยหน่อยนะคะแป๊บหนึ่ง ตอนนี้น้อง Leather Girl ก็มาแล้วนะคะแล้วก็จะให้ตอนนี้มันมีคนไล่ตาม Leather Girl และ Leather แต่ว่าหยกอะอยากให้มาช่วยเพิ่มเลือดให้กับตัวนี้หน่อยใช่ไหม นะก็เลยเอาคาถานี้มาค่ะนาคาถามาช่วยแต่ว่าตอนเนี้ย โอ้มันตายอีกแล้วเออส่วนระหว่างหยกก็รอให้ไอเนี่ยมันยืนอยู่วันนี้ไปนะส่วนหยกก็จะมาเพิ่มเลือดคุณตำรวจนะแต่ระวังยากุซ่านะอันนี้คือ Leather Girl นะหยกก็จะมาช่วยเพิ่มเลือดให้กับ มาช่วยคุณตำรวจหน่อยนะทุกคนเพราะว่า หยกจะให้ Leather Girl มาช่วยคุณตำรวจหน่อยคุณตำรวจเลื่อนรถค่ะ <laughs> โอเคไหมอ่ะ โอเคหยกให้คุณตำรวจมาช่วยเพิ่มเลือดก่อนนะจะได้สบายหน่อยนะแต่ตอนนี้มันน่าจะโกรธเราอยู่นะทุกคนแต่ว่าตอนนี้มันเกิดปัญหาอันยิ่งใหญ่แล้วนะคะต่อไปหยกก็จะส่ง Girl กลับไปอยู่ที่เดิมนะส่วนเลยส่วน Girl นะ ก็กำลังเจอปัญหากับ Girl ค่ะ Girl หนีแล้วเออหยกดีค่ะหยกได้ปืนมาช่วยหยกลืมใช้ปืนแต่คุณตำรวจอยู่ค่ะทุกคนหยกจะเอาอันนี้หยกล่อล่อคุณตำรวจให้มันมาที่อื่นนะแต่หยกงงกับมันมากทำไมมันมาอยู่นี่โอเคจัดไป ค่ะแล้วถึงตาหยกเอาลุยแล้วนะ ต่อไปก็ถึงเวลาทีเด็ดของหยกแล้วนะคือทาหยกเอาลุยแล้วนะไป แต่ว่าคุณตำรวจไม่ยิงเราอะเพราะว่าเราอะ โอ้โห โอ้ยอายตัวเล็กมีเข้านะโตเต็มไว้จะเลย โอ้ย หยกก็จะยิงแทนมันเองนะทุกคน โอเค เพราะว่าหยกเป็นตัวเสียเปรียบมากแล้ว แต่ว่าเลยหยกตอนนี้หยกไม่มีของอะไรช่วยอะอีกูจะเอายังไงวะ <laughs> แล้วอีกตัวหนึ่งอะหยกตามหามันก่อนนะหยกก็เป็นตัวเล็ก snipe อยู่นะ ช่วยก่อนช่วยก่อนช่วยก่อนเพราะตอนนี้หยกจะเริ่มหยกกดผิดโอ้ย หยกเลยเสียไปฟรีๆเลยนะ แต่ทีเนี้ย จุดจบของหยกแล้วลาก่อนนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะอยู่นะ <laughs> คือทั้งโดนเองทั้งคุณตำรวจตีกันเองแล้วก็คุณตำรวจตีรถกันเองแล้วบางยากุซ่าก็ตีกันเองบางอันก็ หามากว่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย